ก็เดี๋ยวมาดูมานานี่ครับ กัดผิดไปที่นึงแล้วก็ไม่กัดอีกเลย เผื่อมันจะกัดอีกก็ลองมาตีซ้ำ อุ้ยอยู่ครับเอาจนได้ ไม่วิดแรงแล้วเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนแล้วกัน ปลาเลิกเอาใช้ ก็อยากจะบอกครับวันเนี้ย <laughs> หลุดไปเยอะมากเพิ่งได้ปลาตัวแรก หลุดอย่างเดียวครับสายหลุดวันนี้ เป็นอะไรไม่รู้ดวงไม่ค่อยดีครับ นี่ครับ ตัวกลมบ่องเลยปลานาครับตัวอ้วน เอ้ยมาแล้วตัวแรกของวันครับหลุดไปตั้ง กัดไม่โดนกัดหลุดไปเยอะ ใช้เป็นออสจัมนะครับตีหมายลงครับเปิดการ์ด นี่ครับลงคอเลยตัวเบ็ด อยู่ในคอนะครับ action ก็สายทีนะครับโอเคครับกับปานาครับ ได้เรื่อง มาแล้วตัวแรกสุดยอด